嗯，对，你好，你好，我擦边主播。
What's this？展示。
不管是在今天，在明天，在后天。
Why สวัสดีค่ะ Why kiss me? Don't kiss me.
คุณยังไม่โดนดุเลยนะ พวกเขาโดนกันหมดแล้ว ถึงตาคุณโดนดุแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้ชายถึงไม่รู้จักเก็บอาการเลย ทุกคนชอบให้ฉันดุไหมคะ ฉันดูออกนะ คุณจงใจแน่ ๆ ก็แค่เกตดุฉันเมาหน่อยก็ขึ้น แล้วก็จะมีความสุขใช่ไหม
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
You lying. You are two people. I look. I don't know this is who. ไม่เข้าใจไม่รู้ไม่รู้ Hi people, welcome back. People มาแล้ว知道我没有关系。 I know, I know. เข้าใจเข้าใจ
ทุกคนมีความสุขมากที่ได้โดนดุค่ะ